ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DiaMond DT กันอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ผมก็จะมาอัดเกมอันเทิร์นใน EP ที่ 2 อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน มุมมองแป๊บหนึ่งนะ หลังจากที่ ผมได้แอบเล่นไปนิด หน่อยนะฮะท่านผู้ชมก็คือผมจะเอาบ้านตรงนี้เป็น บ้านของพวกเราเนาะก็คืออู้เขียนไม่ข้อเดี๋ยว โอเค เข้าเรื่องกันต่อนะก็คือผมจะเอาตรงไอ้บ้านหลังนี้เป็นบ้าน safe zone ของเรานะฮะท่านผู้ชม แล้วผมก็แต่งเติมอะไรเล็กๆน้อยๆนะอย่างก็มีกล่องมีเครื่องกันซอมบี้ไม่ให้เกิดนะฮะท่านผู้ชมแต่ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ทำงานเพราะว่าผมไม่มี น้ำมันใส่ให้ไอ้เครื่องปั่นไฟจิ๋วของเรานะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีพวกพืชบรรดาสารพัดของกุ๊กกิ๊กที่ผมเอาหาสรรหามาปลูกนะผมว่า ภารกิจของเราในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมก็คือเราจะไปบุกค่ายทหารต่อนะฮะท่านผู้ชมเราไปค่ายทหารเสร็จปุ๊บเราก็จะไปค่ายตำรวจต่อนะฮะท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นค่ายตำรวจเนาะ มันเรียกว่าค่ายหรือคุกดิเขาเรียกว่าคุกใช่ไหมท่านผู้ชมไอ้คุกกลางน้ำเดี๋ยวผมว่าผมจะไป เมืองก่อนนะฮะท่านผู้ชมก็คือไอ้ เมืองตรงนี้เนาะ คือผมจะไปหาถังน้ำมันนะฮะท่านผู้ชมเอาไปทำเป็นเครื่องสูบน้ำมันแล้วก็เอามาปักวางไว้แถวแถวบ้านนี้นะตอนนี้เมืองของเราเนี่ยมันไม่มีปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชม เฮ้ยอุ้ย อู้โอ้ ยา โอ้โหนะ ถ้าผมขับรถคันนี้ช้าอีกหน่อยนี่ผมว่าผมได้จะกลายเป็นอนาคินเลี่ยราดอยู่ตรงถนนเลยนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เราก็ ขับรถมาถึงเมืองที่เราต้องการจะมาถึงแล้วนะเป็นเมืองตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม เราจะไปตรงปั๊มน้ำมันเนาะ ฮัลโหลถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ มันควรจะมีถังน้ำมัน drop นะเอ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ มอไซค์ตำรวจนะท่านผู้ชมแล้วมันมาอยู่อะไรแถวๆนี้วะเนี่ย ผมไม่อยากใช้ปืนยิงไอ้พวกนี้นะฮะท่านผู้ชมคือผมกลัวว่ามันจะแห่กันมานะ คือปืนของเราเนี่ยมันยังไม่มีเก็บเสียงเนาะ ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มรอ พวกถังน้ำมันมันเกิดนะฮะท่านผู้ชมหรือไม่งั้นก็ฟาร์มรอไอ้ซอมบี้ ช่างพวกนั้นมันเกิดนะ แล้วเราก็ไปสอยมัน โอ้ไม่มีถังน้ำมันเลยเว้ย drop แต่ flare อะไรพวกมึงมาเนี่ย มาไหนๆก็ drop flare แล้ว มัน drop มา2อันพอดีนะ นี่เราก็ ทำการตกแต่งปั๊มน้ำมันให้กับ ที่นี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ซอมบี้ช่างมันไม่ค่อยเยอะเว้ย แต่ส่วนมากมันจะมีแต่ร้านอาหารนะฮะท่านผู้ชมที่จะเยอะเป็นพิเศษ เฮ้ยโอ้ drop 1อันขอบคุณครับ มานี่ เอ้ยเอ้ยโอ้มีในนี่อีกอ่ะ เอา <laughs> พื้นที่เต็ม โอเค ขอบคุณครับ ข้างหน้าจะมาเผาร้าน ได้ถังน้ำมันมา2อันก็เท่ากับว่าเราทำเครื่องสูบน้ำมันได้1เครื่องนะฮะท่านผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมผมต้องมาหาถังน้ำมันอีกในเมื่อทั้งที่ผมนั้นมี mod ครับนะฮะคืออย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็คือผมเนี่ยมองดูแล้วว่ามัน ถ้าจะเอามา craft ถังน้ำมันเนี่ยมันก็ได้นะ แต่ว่ามันใช้เหล็กเยอะไปหน่อยผมว่าเอาเหล็กไปทำอย่างอื่นนะน่าจะคุ้มกว่านะฮะท่านผู้ชม โอ้ chemical โอ้ตรงนี้ก็มีอีกแล้วเนี่ย thank you เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละอ่ะครับเลยก็แล้วกัน โอเค เราก็ได้เครื่องปั๊มน้ำมันแบบ infinite ได้แล้วนะท่านผู้ชมผมว่าเราน่าจะเอาสักประมาณ1เครื่องก็พอก่อนนะฮะเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่เลือกมากไม่ยากจน ก็ลืมไปว่าแม่งมันต้องใช้ไอ้นี่นี่หว่ามันต้องใช้เครื่องปั่นไฟอีกปะโถ นี่ได้มั้ง จุ๊บ น่าจะได้นะ เดี๋ยวผมลอง ยืมน้ำมันรถของผมก่อนก็แล้วกัน มานี่ ชึบ โอเค ไหน โอ้เครื่องไม่ทำงานเว้ย ไง เอาแบบนี้ก็จบเลยเนี่ย เอาไป แค่เนี้ย โอ้ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องโคตรยากอะไรวะเนี่ย <laughs> ปวดกว่าตัวเองก็มีเว้ย นี่ โอ้แค่นี้แล้วท่านผู้ชมหลังจากนี้เราก็จะมีน้ำมันให้ใช้แบบไม่ต้องเดินกลับเดินกลับแล้วนะ เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ขับมาถึง ค่ายทหารโอ้แล้วทำไมมันบรัชมูนอีกแล้ววันเนี่ย ให้ตายสิ นั่นมัน
Hello, motherfucker.
อะเดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วผมจะเข้าค่ายยังไงวะเนี่ย โอ้ไอตัวบิ๊กมัน อยู่หน้าประตูค่ายเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห บ้าเอ๋ย ผมคงต้องอ้อมไป ทางด้านหลัง แล้วก็ทางด้านหลังค่ายเหมือนรู้สึกว่าจะมีซอมบี้เมกาพี่โตของเรานะ ตอนนี้เราก็ มาถึงด้านหลังของค่ายแล้วนะท่านผู้ชมแต่ผมก็ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่ามัน ก็อย่างว่าท่านผู้ชมก็คือตอนนี้กระสุนของผมนี่มัน เหงื่อ แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าวะเนี่ย โอเคฮะท่านผู้ชมหลังจากที่ผมมานั่งไถเฟซรอเวลาที่อีเวนต์ Blood Moon มันจะหายไปนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปฟาร์มข้างในได้แล้วนะ โอ้ยกว่าจะฆ่าได้โอ้ drop กระเป๋าด้วยสิ่งมหัศจรรย์ของเราอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือรถของเราพังไปที่เรียบร้อยนะ รถมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จำเป็นสำหรับ map นี้นะฮะท่านผู้ชมคือมันวิ่งไปแป๊บๆมันก็ถึงแล้วนะ โอเคโยนหินละ โอเคได้นะฮะท่านผู้ชม ตามมาทำไมฮะ ไหนเอ่ยดอกอะไร มีแขกไม่ได้รับเชิญไหม โอ้ ดอกสไนนะท่านผู้ชมโอ้ไฟฉายโอ้ขอบคุณอยากได้แบบนี้มานานแล้ว ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไป คุกแถวทะเลนี่ดีไหมน่าสนใจไหม ผมไม่รู้ว่ามันเป็น อะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่ามัน drop อะไรบ้างนะเราเอาของไปเก็บก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไป โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการ เก็บของไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คุกกลางทะเลเลยก็แล้วกันเขาเรียกว่าทะเลหรือว่ากลางเกาะดีวะท่านผู้ชมน่าจะเรียกว่าคุกกลางเกาะน่าจะดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็ว่ายน้ำข้ามทะเลข้าม เกาะของเรามายังเกาะคุกแล้วนะท่านผู้ชมก็รู้สึกว่ามันจะมีพวกซอมบี้อะไรวะเนี่ย ซอมบี้ตำรวจเหรอ ใช่ไหม หรือ ซอมบี้อะไรวะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ลูกซองว่ะท่านผู้ชม ใจกังฟู โอ้ แล้วเราก็สามารถเอาลูกซองอันนี้ไป เปลี่ยนโฉมมันได้นะท่านผู้ชม โดยเราต้องใช้กล่องเครื่องมือนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากล่องเครื่องมือมันหามาจากไหนนะ ทีละตัวเพื่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาลูกซองอีกแล้วเหรอ โอ้ ไม่ต้องอัปเกรดละมึงอะ เฮ้มันใช้ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> มึง drop ประตูนี่ด้วยเหรอ What the fuck เอามาทำไมวะเนี่ย แต่พวกนี้เว้ย เอาเป็นว่าเรากลับดีกว่านะฮะท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรละผมว่าไปฟาร์มไอ้พวกกระสุน low military น่าจะคุ้มกว่านะ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่แบบชอบพวก shotgun ยิงชอบ แบบใช้ปืนยิงกระจายแบบบูนะท่านผู้ชมก็น่าจะคุ้มอยู่ แต่สำหรับผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่งั้น ก็มีประมาณนี้เนาะ ในค่าย ไม่ใช่ค่ายสิ คุกกลางเกาะนะท่านผู้ชมก็ ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าไปฟาร์ม military เถอะ <laughs> ถึงแม้วันนี้ก็จะแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก นอกจากไปค่ายทหารแล้วก็ไปคุกกลางเกาะนะท่านผู้ชม โอเคฮะท่านผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปในวันนี้ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยก็แล้วกันสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะท่านผู้ชมติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะท่านผู้ชมผมก็ไม่ว่าอะไรเนาะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ผมมาตาเน ไว้พบกันใหม่ครับ